สวัสดีทุกคนพบกับเราช่อง Callme MD
คืออยากจะบอกว่าก่อนอื่นต้องขอโทษมากๆที่หายไปนาน แล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เรามาทำตามคำขอของน้องๆที่เม้นต์มาว่า
คณะนี้เรียนเกี่ยวกับอะไรสอบเข้าเป็นยังไง แล้วก็ ยากไหม เรียนยากไหมอะไรประมาณนี้ โอเค เราจะมาพูดคร่าวๆเกี่ยวกับ คณะนี้กันดีกว่า คณะนี้นะเป็นคณะน้องใหม่ของมศวเลย น้องใหม่จริงๆทุกคน ตอนนี้ล่าสุดมีแค่3รุ่น รุ่นพี่เรา รุ่นเรา แล้วก็รุ่นน้องปี1ปีนี้ แล้วก็ที่กำลังจะรับเข้าใหม่ก็คือปี รุ่นที่4น้อยมาทุกคนมันน้องใหม่มากจริงๆ แล้วก็คณะนี้นะ ชื่อเต็มว่าคณะบริหารธุรกิจเพื่อสังคมมีทั้งหมด 6 สาขา นั่นคือ การเงิน การตลาด
A few moments later.
บัญชี การเงิน การตลาด ธุรกิจระหว่างประเทศ ท่องเที่ยวโรงแรม แล้วก็ธุรกิจเพื่อสังคมนั่นเอง ตามชื่อเลยทุกคนคือแต่ละเอกก็บอกอยู่แล้วว่า เอกนี้เรียนเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเราจะพูดคร่าวๆเกี่ยวกับเอกเราละกัน เอกเราเป็นเราเรียนเอกธุรกิจระหว่างประเทศทุกคน ถ้าใครตามมาตั้งแต่คลิปที่แล้วก็จะรู้ว่าเราเรียนธุรกิจระหว่างประเทศ โอเคทุกคนต่อมาเราจะมาพูดถึงเกณฑ์การรับเข้าดีกว่า เกณฑ์การรับเข้าของคณะเราใช้คะแนนอะไรบ้าง ยากไหมอะไรประมาณนี้ คะแนน3ตัวหลักๆที่จะใช้เข้านะ ก็จะมี แกด แพท 1 แล้วก็ภาษาอังกฤษจะใช้ใน4วิชาเอกก็คือบัญชีการเงินการตลาด แล้วก็ธุรกิจระหว่างประเทศนั่นเอง4สาขานี้นะ ท่องเที่ยวโรงแรมเนี่ยก็คือคนเข้าเยอะเหมือนกัน และคะแนนก็สูงด้วย คืออยากจะบอกว่า มันดีทุกเอกนะทุกคน แต่ก็อยู่ที่คนชอบใช่ไหม ต่อมาท่องเที่ยวโรงแรมนะ ท่องเที่ยวโรงแรมเขาจะใช้คะแนนแกด แพท 7 แล้วก็ภาษาอังกฤษ แล้วก็คณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์เนี่ยเลือกสอบได้ คณิต1หรือคณิต2ก็ได้ ต่อมาเอกสุดท้ายก็คือเอกวิชาการประกอบการเพื่อสังคม เอกเนี้ยเขาจะ ชื่อเอกก็บอกอยู่ใช่ไหมว่าเกี่ยวกับ การประกอบการเพื่อสังคม เขาก็จะมีเกณฑ์คะแนน แกดภาษาไทย สังคม ภาษาอังกฤษ แล้วก็เลือกสอบคณิต1หรือคณิต2ก็ได้ อันนี้ย้ำอีกทีก็คือมันเป็นรายละเอียดของ TCAS 63 เพราะว่าปี 64 เนี้ย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนติดตามดีกว่าว่า เกณฑ์ของมศวเรามีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้าง แต่เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรูปให้นะ ว่า ตาราง พอร์ต ตารางรอบพอร์ต รอบ 2 รอบ 3 รอบ 4 เป็นวันที่เท่าไหร่ ทุกคนไม่ต้องกลัว ยังไงก็ทัก direct IG เราให้ contact ติดตามไว้อยู่แล้ว ก็สามารถทักเข้าไปถามได้ ต่อมาเราจะมาตอบคำถามกันดีกว่า ที่มีน้องๆเม้นต์มาในคอมเมนต์ ครั้งที่แล้วเราทำคลิปเกี่ยวกับ Open House ถูกไหมทุกคน เอกของเราก็คือเอกธุรกิจระหว่างประเทศ เอกนี้มีน้องถามมาว่าอยากรู้เกี่ยวกับการเรียนอะค่ะ ว่าเขาเรียนยังไงบ้าง เอกนี้นะก็ทุกคนชอบคิดว่าธุรกิจระหว่างประเทศอะไรเงี้ย อุ๊ยอินเตอร์แน่เลย มันไม่ใช่อินเตอร์เว้ยทุกคน มันไม่ได้เป็นภาคภาษาอังกฤษทุกคน ทุกคนอย่าเข้าใจผิดว่าแบบเฮ้ย international business ภาษาอังกฤษล้วนๆแน่เลย มันไม่ใช่ เราอยู่ปี 2 ใช่ไหม ปี 1 เราก็จะได้เรียนเกี่ยวกับการจัดการ เศรษฐศาสตร์ ทั้งจุลภาค มหภาค เรียนเกี่ยวกับธุรกิจเลยทุกคน ง่ายๆก็คือมันไม่ได้เรียนเป็นภาษาอังกฤษทุกคน คำถามต่อไปน้องถามว่าต้องเก่งภาษาอังกฤษไหมคะ ต้องเก่งคณิตศาสตร์ไหมคะ ไม่ต้องนะทุกคน คือทุกคนบางคนมันก็ไม่ได้เก่งซะทุกวิชา บางคนก็เก่งอังกฤษไม่ได้เก่งคณิตศาสตร์ บางคนเก่งคณิตศาสตร์ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ คือมันมีอยู่แล้วทุกคน คืออยากจะบอกว่าไม่ต้องกังวลเลย ไม่ต้องกังวลว่าแบบเฮ้ยเราไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ เราจะมาเรียน International Business ได้ไหม หรือเราไม่เก่งคณิตศาสตร์นะ เราจะเข้าคณะบริหารได้ไหม เข้าได้ทุกคน คือแค่สอบเข้ามาตั้งใจเข้ามาเรียน คือก็เข้าได้แล้ว แล้วก็มันภาษาอังกฤษ มันมีเรียนสไลด์เป็นภาษาอังกฤษ แต่ก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้ใจร้ายที่แบบสอนเป็นภาษาอังกฤษหมดทุกคน เขาก็อธิบายว่าตรงนี้คืออะไร คือเขาอธิบาย แต่แค่สไลด์เราเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเราตั้งใจเรียนเราก็จดเป็นภาษาไทยลงไปได้อะแล้วก็คณิตศาสตร์เนี่ยก็จะเจอแค่บัญชี ซึ่งคณิตศาสตร์มหาลัยมันไม่ได้เหมือนม.ปลาย มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราต้องเอาไปใช้ในอนาคตมากกว่า ต่อมาคำถามคือเกรด 2.5 เข้าได้ไหมคะ น้องพ่วงมาจากต้องเก่งคณิตมากไหม เกรด 2.5 คือไม่แน่ใจว่าเกรด 2.5 ที่น้องหมายถึงก็คือคณิตศาสตร์วิชาเดียวหรือว่าภาพรวมของน้องทั้งหมดคือได้ 2.5 อะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้คือไม่แน่ใจเลยนะ ต้องดูเกณฑ์การรับเข้าของคณะนี้หรือเอกนี้ว่าคณะนี้เขา fix เกรดไหม ถ้ารอบ 3 เนี่ยเหมือนจะใช้เกรดในการรับเข้าด้วยหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจว่าน้องจะเข้าในรอบ 3 นี้ได้ไหม แต่รอบ 4 เนี่ยไม่น่ามีปัญหานะ เพราะว่ารอบ 4 ก็ใช้เกณฑ์แค่ที่บอกไปอะ GAT PAT 1 แล้วก็ภาษาอังกฤษ ใช่ ใช้ตัวนี้ 3 ตัวนี้เท่านั้น ต่อมาอีกคำถามหนึ่งก็คือ ใช้ port ไหมคะเวลาสัมภาษณ์ พูดถึง port นี่นะคะก็คือเดี๋ยวเราจะมาเล่าประสบการณ์รอบสัมภาษณ์ ใช้ port ในการสัมภาษณ์ไหมคะ ใช้ port ในการสัมภาษณ์ไหมคะ ไม่จำเป็นก็ได้ ถ้าใครมีหรือ proud to present ว่าตัวเองมี port นะ มีผลงานนะ แล้วก็เอาเข้าไปได้ เอาเข้าไปให้เขาดูได้ ระหว่างที่เขาทำการสัมภาษณ์เรา แต่ถ้าใครไม่มีทุกคนไม่ต้อง worry don't worry เลย คือไม่มีก็ไม่เป็นไร เราก็ไม่มี พูดถึงประสบการณ์ตอนสอบสัมภาษณ์ดีกว่า คือประสบการณ์ตอนสอบสัมภาษณ์นะ เรื่อง port เนี่ยแหละ คือทุกคนที่นั่งรออยู่หน้าห้องสัมภาษณ์ ทุกคนมี port หมดเลย ซึ่งเราไม่มี เพราะว่าเราไม่ได้ทำ port แล้วก็ไม่ได้มีผลงานอะไรเยอะขนาดนั้น ก็เลยเลือกที่จะไม่ทำไป แล้วก็ไม่เอาไปด้วย อันนี้จะบอกให้ ถ้าใครกังวลเรื่องสอบสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่า แน่นอนว่าบางคนมี แล้วก็ไม่มี ตอนแรกเรากังวลมากว่าแบบ เฮ้ย สอบสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่าเนี่ย International Business มัน ไม่ใช่ทุกคน เท่าที่เราเจอนะ ใครที่ proud to present ว่าตัวเองเก่งภาษาอังกฤษมากๆ พูดภาษาอังกฤษได้ คนนั้นก็จะโดนสอบสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษไปเลยค่ะ จบไปแล้วทุกคนกับการแนะนำคณะ ของเรา มีเกณฑ์การรับเข้ายังไง คำถามที่น้องๆถามมา ว่า ต้องเก่งคณิตไหม ต้องเก่งภาษาอังกฤษไหม ต้องใช้ port ไหมในรอบสัมภาษณ์นั่นเอง โอเค ก็ถ้าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยก็ DM มาถามเราได้ใน IG direct มาใน IG ได้ เดี๋ยวเราจะตอบให้ในส่วนที่เราไม่ได้พูดไปนะทุกคน
เพราะว่าเราก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเราพูดอะไรไปบ้าง แล้วก็ลืมพูดอะไรไปบ้าง
แล้วก็ที่ไม่ลืมแน่ๆ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนได้ติดตามนะ น้องๆที่อยากเข้าคณะนี้หรือเอกนี้ของเรา ก็เดี๋ยว ติดตามลิงก์ข้างล่างนี้เลย ก็ไปติดตามกันได้นะทุกคน ขอบคุณมาก ขอบคุณที่เข้ามาดู แล้วก็ขอบคุณที่รอ แล้วก็ติดตามนะ ฝาก subscribe แล้วก็ follow my IG ด้วย บ๊ายบาย